สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนทำ A level คณิตศาสตร์นะคะ เป็นของปี 67 นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ข้อที่ 2 ค่ะ ซึ่งข้อนี้ให้โจทย์มาว่าให้เอกภพสัมพัทธ์ universe เท่ากับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดซึ่ง universe ของเราก็คือตรงนี้ใช่ไหม ก็คือสี่เหลี่ยมตรงนี้ ก็คือ universe ค่ะ แล้วมันก็ถามว่าถ้า A B เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ universe และมีแผนภาพเวนดังรูป แล้วเซต A ลบ B union B ลบ A ก็คือตรงนี้นะคะ คือ A ลบ B ส่วนตรงนี้คือ B ลบ A ก็ดึงลงมา ตรงนี้มีอะไรบ้าง ก็มี B C ส่วนตรงนี้มี D E G เอามาบวกกันได้ 5 นะคะ เพราะว่า union คือเอาหมด ก็เลยได้ 5 ค่ะ ตอบข้อ C นั่นเอง ข้อต่อไปนะคะ เราจะพามาทำเป็นคณิตศาสตร์ประยุกต์ 2 ของ A level ปี 68 ค่ะ ซึ่งเราได้เป็นข้อที่ 29 ถือว่าค่อนข้างยากเลยนะคะ อ่ะ เราจะมาดูโจทย์กัน จำนวนวิธีทั้งหมดในการสร้างตัวเลข 4 หลัก ที่ประกอบด้วยตัวเลขโดด 4 ตัวที่ไม่ซ้ำกัน เขาให้เราสร้างตัวเลข 4 หลักนะคะอ่ะ เลข 4 หลักที่ประกอบด้วยเลข 4 ตัวที่ไม่ซ้ำกันจาก 1 2 4 6 8 9 ซึ่งเนี่ยมีทั้งหมด 6 ตัวจึ๊บ 6 และตัวเลขที่ได้เป็นจำนวนคี่เท่ากับเท่าใด ก็คือเขาให้เราเป็นจำนวนคี่เท่านั้นนะคะ เป็นเงื่อนไขนั่นเอง มันก็จะคิดโดยการขีดไปเลยเส้น 4 ตัว 1 2 3 4 แล้วก็จะมาดูกันที่หลักหน่วยก่อนนะคะ เพราะว่าต่อให้จะเป็นหลักพัน ซึ่งตัวพันร้อยสิบคือมันจะเป็นเลขคู่เลขคี่ก็ได้ แต่ว่าเราจะมาตัดสินกันว่าเป็นทั้งหมดนั่นอะคือเลขคี่หรือเลขคู่จากหลักหน่วย เท่านั้นใช่ไหมโอเคเราก็จะมาดูว่าเลขที่เขาให้มา 6 ตัวเนี่ย อันไหนคือเลขคี่บ้าง ก็จะคือ 1 กับ 9 เราก็เขียนไปเลย 1 9 มันก็จะคิดได้กี่วิธีก็คือ 2 วิธีนั่นเองค่ะ 2 จากนั้นเราก็จะมาดูที่หลักพัน ซึ่งตอนแรกเรามีอยู่ 6 พอเราตัดไปแล้ว 1 ก็จะเหลือ 5 นะคะ ก็เขียนไปเลย 5 แล้วก็จะมาดูหลักร้อยกับหลักสิบ ก็คือจะเป็นการตัดแบ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขาบอกว่าประกอบด้วยเลขโดด 4 ตัวที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ก็จะเป็น 4 3 เสร็จแล้วก็ต้องมาดูนะคะว่าเราจะไปคูณหรือไปบวกกัน ซึ่งการบวกเนี่ยคือเป็นการแยกกัน ซึ่งเราทำแบบนั้นไม่ได้ เราต้องเป็นคูณกันนะคะ เพราะว่าแต่ละตัวต้องพึ่งพากัน ให้เป็นจำนวนคี่ค่ะ อ่ะ คูณเลย 5 5คูณ4 20 20คูณ3เป็น60 60คูณ2เป็น120นะคะ ก็เขียนได้คำตอบเลย ได้เป็น120วิธีนั่นเองค่ะ ก็วันนี้ขอจบไปแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ดูค่ะ